ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในห้วงของความฝันหรือว่ายามใดก็ตามที่จิตอยู่ในภวังค์คุณได้เดินทางไปสถานที่ใดค่ะ มองว่าในช่วงของความฝันคุณ สมาธิหรือว่าจิตวิญญาณของคุณค่ะอยู่กับตัวของคุณเอง อยู่กับสิ่งที่มันเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในค่ะ คุณได้เดินทางไปในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายใน หลายท่านอาจจะเป็นคนที่มักที่จะฝันเห็นวัดวาอารามหรือว่าอะไรประมาณนี้แล้วก็อาจจะ ฝันเห็นนะตัวของคุณเองเนี่ยค่ะอยู่ในเชิงของการเป็นนักบุญนักบวชได้ไปสถานที่ที่เป็นเหมือนกับวัดได้นั่งสมาธิที่อยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นหาความฝันส่วนหนึ่งหรือว่าจิตของคุณเนี่ยมักที่จะนำพาคุณไปสู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในใจ หรืออาจจะเป็นวัดวาอาราม หรือสถานที่ใดก็ตามที่คุณเคยปฏิบัติธรรมมาก่อนในหลากหลายภพภูมิค่ะ เท่าที่มอง